เว็บไซต์ Trading View เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการดูราคาหุ้นทั่วโลกได้นะครับ ที่เทรดเดอร์หลายคนให้ความนิยมนะครับ เนื่องจากการใช้งานนั้นค่อนข้างง่าย แล้วก็ความเบาของแพลตฟอร์ม สีสันที่ดูเรียบง่ายนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวความแตกต่างกันระหว่างการใช้ Trading View แบบ Basic นะครับ ซึ่งฟรีไม่เสียเงินนะครับ กับแบบที่เป็นแบบ Premium ซึ่งเป็นแบบเสียเงินนะครับ ส่วนแบบ Pro กับแบบ Pro Plus เนี่ยผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าผมไม่เคยใช้งานนะครับ สำหรับแบบ Basic นะครับ ก็เหมาะสำหรับเทรดเดอร์หรือว่านักลงทุนคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นการเทรดนะครับ ก็จะใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ ก็คือสามารถใช้ดูราคาได้ฟรี แต่ต้องแลกมาด้วยข้อจำกัดต่างๆมากมายนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดนะครับ แต่มันก็มีจุดเด่นที่มากกว่าเว็บไซต์อื่นๆนะครับ ตรงที่สินค้าในการเทรดเนี่ยเราสามารถดูราคากราฟ หุ้น ดัชนี ซี เอฟ ดี Forex หรือว่า Cryptocurrency ได้ทั่วโลกเลย เช่นเดียวกันกับแพ็กเกจ Premium แล้วก็มีเครื่องมือในการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคเนี่ย มากมายนะครับ เช่นเครื่องมือวาดรูป เช่น Fibonacci แล้วก็และก็มีมากกว่า หนึ่งแสน Technical Indicator สามารถทำการปรับแต่งกราฟได้หลากหลาย รวมถึงบัญชี Basic เนี้ยสามารถทำการ Backtest กลยุทธ์ในการเทรดได้ด้วย สำหรับแพ็กเกจ Premium นะครับ ที่ผมจะมาเปรียบเทียบกับแพ็กเกจ Basic นะ จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความถูกต้องของข้อมูลสูง และต้องการจับจังหวะเทรดในทุกๆโอกาสนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับเทรดเดอร์มือโปรที่เทรดจริงจังนั่นเอง โดยมีราคาต่อเดือนประมาณ หกสิบ เหรียญต่อเดือน หรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับแพ็กเกจนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจที่พรีเมียมที่สุดแล้วที่ Trading View มีให้กับเรา โดยแพ็กเกจนี้เราสามารถใส่ indicator ลงไปในกราฟได้ถึง ยี่สิบห้า indicator นะครับ แล้วก็เปิดกราฟได้ถึง แปด กราฟใน Layout อันเดียว แล้วก็มี Server Alert Size สูงสุดถึง สี่ร้อย นะครับ ในขณะที่เป็นแพ็กเกจปกติจะมี Alert อยู่แค่ไม่เกิน สิบ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดู แล้วก็สามารถดูกราฟได้ละเอียดถึงหลักวินาทีนะครับ การเตือนไม่หมดอายุ แล้วก็มีกราฟข้อมูลย้อนหลังเนี่ยเป็น สี่ เท่า ก็คือมี สองหมื่น แท่งนะครับ ในขณะที่แพ็กเกจ Basic เนี่ยเราสามารถเปิดดูกราฟย้อนหลังได้แค่เพียง ห้าพัน แท่งเท่านั้น แล้วก็เราสามารถเขียน indicator แล้วก็แนะนำให้คนอื่นใช้เฉพาะคนที่เราอยากให้แนะนำให้ใช้ก็ได้นะครับ ก็ใน Trading View เนี่ยเราสามารถสร้างสคริปต์เพื่อทำ indicator เป็นของตัวเอง แล้วก็ทำการทดสอบกลยุทธ์รวมถึง Backtest ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะทำการเปรียบเทียบให้ดูเป็นข้อๆดังนี้นะครับ ผมได้ทำการย่อหน้าจอนะครับ บัญชีทางซ้ายเนี่ยจะเป็นบัญชี Basic นะครับ บัญชีทางขวาจะเป็นบัญชี Premium นะครับ ถ้าเปิดหน้าจอเต็มเนี่ยมันก็จะได้หน้าจอแบบนี้ออกมานะครับ แต่ผมทำการย่อมันก็จะโชว์คอลัมน์เดียวนะครับ ลักษณะนี้ ทีนี้นะครับเวลาเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ใช้งานเนี่ยเรามักจะเปิดไปที่กราฟนะครับ โดยการเข้าไปที่ชาร์ต ความแตกต่างข้อแรกก็คือจำนวน indicator ที่สามารถใส่ไปได้นะครับ ถ้าเราทำการเพิ่ม indicator โดยการเปิดกราฟแล้วกดไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ คือเพิ่ม indicator สมมติว่าเราใส่ indicator ลงไป หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว พอใส่ตัวที่ สี่ ปุ๊บ มันจะแจ้งว่าโปรของท่านเนี่ยใส่ได้เพียง สาม indicator เท่านั้น ไม่สามารถใส่ได้มากกว่านี้นะครับ ดังนั้นสำหรับใครเนี่ยที่ชอบใส่ indicator เยอะๆ มากกว่า สาม ตัวเนี่ย ก็อาจจะต้องอัปเกรดแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจอื่นที่ใส่ได้มากขึ้นนะครับ มันก็จะใส่ได้เท่านี้นะครับ สาม ตัว แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจ Pro นะครับ เราจะไม่มีข้อจำกัดเรื่องจำนวน indicator ก็คือใส่ไปได้มากเท่าที่เราต้องการนะครับ สูงสุดถึง ยี่สิบห้า อันนะครับ ในที่นี้ผมขอใส่ประมาณ สิบ ก่อนนะครับ ก็ใส่ได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า อันนี้คือความแตกต่างข้อแรกนะครับ ของบัญชี Basic กับบัญชี Premium ความแตกต่างข้อที่สองก็คือ แปด Chart in one layout นะครับ หลายคนยังอาจจะไม่รู้ว่า แปด Chart ใน one layout หมายถึงอะไรนะครับ ก็สมมุติว่ามันเมนู set select layout เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมก็กดเข้าไป ถ้าเราใช้บัญชี Basic เนี่ยเราคลิกอันอื่นที่แบ่งชาร์ตเนี่ยมันจะบอกว่าคุณสามารถใช้ได้แค่ one chart per tab นะครับ ไม่สามารถใช้นอกเหนือจากอันนี้ได้นะครับ ถ้าคุณใช้ของฟรี แต่ถ้าคุณใช้บัญชี Premium นะครับ ก็สามารถ set layout ได้ตามที่ต้องการครับ แบ่งเป็น สอง จอ แบ่งเป็น หก จอ หรือว่าสามารถแบ่งสูงสุดได้ถึง แปด จอนะครับ ซึ่งมันมีรูปแบบ Layout ให้เราเลือกมากมายนะครับ สำหรับท่านที่ใช้จอมอนิเตอร์ใหญ่ๆ แล้วต้องการดูข้อมูลอัปเดตพร้อมๆกันเนี่ย ก็สามารถใช้ Trading View แบบหลาย Layout ได้สำหรับบัญชี Premium แต่บัญชี Basic เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็จะมีถึง สี่ร้อย Server Alert Size นะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชีปกติเนี่ยจะจำกัดจำนวน alert ไว้อยู่นะครับว่าไม่เยอะเกินเท่าไหร่ คำว่า alert เนี่ยก็คือตรงเครื่องหมายกระดิ่งเนี่ยครับ notification เนี่ยว่าจะสามารถแจ้งเตือนได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นบัญชี Premium เนี่ยก็จะสามารถแจ้งเตือนได้แบบ ถึง สี่ร้อย ครั้งนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ตั้งการแจ้งเตือนทางเทคนิคหรือปัจจัยพื้นฐานหรือว่าข่าวไว้ในกราฟนะครับ ข้อถัดไปก็คือ การแจ้งเตือนจะไม่หมดอายุนะครับ ข้อแตกต่างข้อต่อไปก็คือ มีข้อมูลกราฟนะครับถึง สองหมื่น แท่งนะครับ ถ้าเป็นแผนแบบ Basic เนี่ยจะมีจำนวนกราฟสูงสุดได้แค่ ห้าพัน กราฟนะครับ ซึ่งการดูข้อมูลย้อนหลังนานๆเนี่ยไม่สามารถทำได้เนื่องจากมันเป็นของฟรี แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราสามารถ Publish ก็คือแสดง Indicator ที่เราเขียนให้กับคนที่เรา ต้องการเชิญเพียงคนเดียวได้นะครับ ใน Trading View เนี่ยเราสามารถเขียน Indicator เป็นของตัวเองได้นะครับ โดยเข้าไปที่ My Script แล้วก็ Create Your First Script นะครับ ซึ่งสามารถเขียนได้ทั้ง Indicator แล้วก็กลยุทธ์การเทรดนะครับ เพื่อเอามาทำการ Backtest อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างบัญชี Basic กับบัญชี Premium นะครับ แต่สำหรับท่านที่เทรดทั่วไปนะครับ การดูกราฟเทคนิคที่ดูแค่ราคาใน Time Frame ใหญ่ๆ เช่น Time Frame สี่ ชั่วโมง Time Frame Day มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะ แต่มันก็จะมีโฆษณามารบกวนท่านค่อนข้างมาก ถ้าท่านอัปเกรดแพ็กเกจจาก Basic เป็นแพ็กเกจอื่นๆที่เสียเงินเนี่ย อย่างแย่สุดก็คือโฆษณาเนี่ยจะหายไปนะครับ ไม่มีโฆษณามาขึ้น แต่ถ้าท่านใช้ฟรีเนี่ยก็จะมี pop-up โฆษณาขึ้นมาบ้าง สำหรับรายละเอียดอื่นๆที่มันแตกต่างกันเนี่ย ผมก็จะมาให้ดูนะครับ เรื่องกราฟนะครับ ถ้าเราเปิดกราฟโดยใช้บัญชี Basic เนี่ย เราจะโดนโฆษณา Premium เราจะไม่โดน หรือ Social Network เนี่ย เราสามารถแชร์เข้า Social Network ได้ แต่บัญชี Basic ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็การเปิดชาร์ต per tab ก็คือใน Layout เนี่ย ในบัญชี Basic จะเปิดได้แค่ หนึ่ง อัน Premium ได้สูงสุดถึง แปด ตามที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ในการล็อกอินพร้อมกันเนี่ย Basic ทำได้แค่บัญชีเดียว ก็คือถ้าท่านสมัคร Gmail อันเดียวหรือว่า Facebook เนี่ย มันก็จะใช้ได้แค่อันเดียวเท่านั้น เปิด สอง อุปกรณ์พร้อมกันไม่ได้ แต่สำหรับบัญชี Premium เนี่ย สามารถใช้ได้ถึง ห้า คน ท่านก็สามารถทำการสมัครแล้วแบ่งกับเพื่อนได้ถึง ห้า คน พอหารต่อคนแล้วก็อาจจะไม่แพงนักนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ เหรียญหาร ห้า คนก็ประมาณเดือนละ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไปก็คือ เราสามารถเซฟ Layout ได้ไม่จำกัดนะครับ ถ้าเป็นแบบ Basic เนี่ยจะเซฟ Layout ของชาร์ตได้แค่ หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น Custom Time Interval เนี่ยก็จะไม่สามารถ Custom ได้สำหรับบัญชี Basic แล้วก็สามารถดูได้ถึงระดับ หนึ่ง วินาทีนะครับ สามารถดู Intraday ได้นะครับ พวกกราฟแปลกๆ เช่นพวกกราฟ Renko นะครับ Kagi Line Breakout Point and Figure Chart นะครับ บัญชี Basic จะไม่ดูไม่สามารถดูกราฟพวกนี้ได้ จะดูได้แค่ Line Chart Candlestick แล้วก็ Bar Chart นะครับ แล้วก็สามารถ Custom Range Bar นะครับ ว่าจะให้อยู่ในช่วงไหนได้บ้าง เหมาะกับการเทรด Intraday นะครับ มีการแสดงข้อมูลที่เยอะกว่า สามารถ Export ข้อมูลจากกราฟออกมาได้นะครับ เอามาวิเคราะห์เพิ่มเติมว่ากราฟการเคลื่อนไหวของราคาเป็นยังไง อาจจะใช้ Python หรือว่าภาษา C หรือว่า Excel ก็ได้ ส่วน Bar Relay เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะเป็นการปรับ speed ของกราฟนะครับ ให้มันเล่นเร็วหรือช้า Compare Symbol ก็สามารถทำได้ทั้ง สอง บัญชีนะครับ การปรับ Dividend Adjust บนชาร์ตก็คือปรับราคากราฟดัชนี หรือกราฟหุ้นด้วย Dividend ก็สามารถทำได้ทั้งหมด สามารถดูพวก Earning Dividend ได้นะครับทำให้มันแยกออกมา แล้วก็สามารถดูประวัติทางการเงินย้อนหลัง ถ้าเป็นบัญชี Basic จะดูได้ย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ หรือว่าถ้าเป็น Quarter ก็ได้ถึง สอง ปีนะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชี Premium ก็จะดูย้อนหลังได้นานกว่าก็คือ สิบห้า ปี เป็น Quarter ก็คือดูได้ถึง แปด ปีนะครับ แล้วก็สามารถดูกราฟในช่วงนอกเวลาเทรดได้ด้วย Tool ต่างๆนะครับ ก็บัญชี Premium ก็จะมี Tool สำหรับ Technical Analysis ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ในตอนต่อๆไปนะครับ คือหลักๆก็คือมันจะมี Tool ที่เหมาะกับการเทรด Intraday หรือว่าการดู trigger ราคาการเคลื่อนไหวของราคาของตลาดทั่วโลกได้ แล้วก็สามารถทำการแจ้งเตือนได้ไม่จำกัดนะ การ screener การดูตลาดแบบไวๆเนี่ยก็มีฟังก์ชันที่เยอะกว่านะครับ Data ก็เยอะกว่าอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลทั่วไปของความแตกต่างของบัญชี Basic กับบัญชี Premium ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมาแชร์การใช้งาน Trading View ให้ดูนะครับ ว่าสามารถใช้งานยังไงได้บ้าง